กลับมาได้แล้วเหรอ กลับบ้านช้าทุกวัน หรือคุณมัวแต่ไปกินเหล้ากับเพื่อนคุณอยู่
คุณบ่นอะไรนักหนาน่ารำคาญผมทำงานก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว
แล้วฉันไม่เหนื่อยเหรอที่ต้องทำงานทุกอย่าง
คุณอย่ามาพูดแบบนี้
คุณทำแบบนี้ได้ไง
พ่อกับแม่หยุดทะเลาะสักทีเถอะ เฮ้ย พวกแกสังเกตไหมว่าแพรมันเงียบๆไป
ใช่ ปกติแพรเป็นคนช่างพูดนะ แต่เดี๋ยวนี้เงียบมากเลยอะ
อืม ตอนเที่ยงเราชวนไปกินข้าวมันไม่ไปอ่ะ มันบอกไม่หิว
หรือว่าแพรมีปัญหาอะไรที่บ้านไหม ฉันเคยได้ยินเขาบ่นเรื่องพ่อกับแม่เขาอยู่หลายครั้ง
เราควรทำอะไรสักอย่างไหมเผื่อแพรต้องการความช่วยเหลือ
ฉันว่าเราไปดูเขาที่บ้านกันไหมหลังเลิกเรียน
เห็นด้วยนะเพื่อนก็ต้องช่วยเพื่อน
ก็ได้งั้นไปกันทุกคนเลยนะ
โอเค
นั่นแพรหรือเปล่า
ใช่
เฮ้ยนั่นบ้านแพรไหมอ่ะ ตามไปดูดิ
ตามไปดู
ตามไปดู
คุณไปไหนมา
ผมไม่ได้ไปไหน
คุณไปกินเหล้ากับน้องใหม่แล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ผม
คุณนั่นแหละ
เฮ้ยนั่นเสียงพ่อกับแม่แพรหรือเปล่า
ใช่แน่ๆเลย พวกเขาทะเลาะกันจริงๆนะ
แล้วเพลล่ะ อยู่ในบ้านหรือเปล่า
พวกแกดูสิ แพรคงเจ็บปวดมากๆแน่
เราควรจะเข้าไปช่วยแพรกันไหม
ถ้าเราเข้าไปตอนนี้มันจะวุ่นวายกว่าเดิมนะ
ถ้างั้นเราต้องขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่สิ
แม่เราอยู่กรมอนามัย ถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปติดต่อแม่ เราไปปรึกษาแม่กันดีไหม
ดีนะดีนะ
ไปกันเถอะ
ๆขออนุญาตค่ะ
แม่สวัสดีค่ะ หนูมีเรื่องอยากจะปรึกษา สามารถปรึกษาได้ไหมคะ
อะไรเหรอลูกเกิดอะไรขึ้น
ช่วงนี้เพื่อนหนูเขาดูเศร้าๆเหมือนกับแบบไม่คุยอะไรกับใครเลยค่ะเขาน่าจะมีปัญหาอะไรบางอย่างค่ะแม่
เพื่อนคนไหนเหรอเขาเป็นอะไรหรือว่าแบบเขามีปัญหาที่บ้านอะไรหรือเปล่า
เพื่อนหนูที่ชื่อแพรอะแม่เหมือนกับพวกหนูก็แบบตามไปที่บ้านนะคะแล้วก็เห็นว่าแบบพ่อกับแม่เขาทะเลาะกันรุนแรง
อืม
ใช่ค่ะแม่แถมคำพูดของพ่อกับแม่เขาแบบกระทบจิตใจมากหนูฟังแทบไม่ได้ หนูเห็นว่าแม่เป็นหมออนามัยก็เลยชวนกันมาขอคำปรึกษาค่ะ ค่ะหนูเคยคุยกับเขาครั้งหนึ่งค่ะเขาเล่าว่าพ่อกับแม่เขาทะเลาะกันทุกวันเลยแล้วก็พักหลังๆเขาเงียบไปค่ะหนูกลัวว่าเขาจะเป็นซึมเศร้า
อืมฟังดูแล้วน่าเป็นห่วงนะแม่ว่าครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยถ้าแบบบรรยากาศในบ้านหรือว่าสภาพแวดล้อมไม่ดีนั้นจะส่งผลทั้ง ร่างกายและจิตใจของเด็กได้นะ
หนูควรทำยังไงดีคะแม่แบบหนูอยากช่วยเขาแต่หนูไม่รู้ว่าหนูจะเริ่มยังไงดีค่ะ
สำหรับตอนนี้นะลูกทำดีแล้วที่แบบคอยเป็นห่วงเพื่อนแบบอะไรแบบนี้แต่ว่าตอนเนี้ยลูกต้องให้กำลังใจเขาก่อนให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่บนโลกนี้คนเดียวนะเขายังมีเพื่อน แต่ว่าหนูก็รู้นะว่าเรื่องแบบเนี้ยต้องให้ผู้ใหญ่คอยช่วยด้วย
ใช่ น้าว่าพวกหนูเก่งกันมากนะที่กล้ามาขอคำปรึกษาอยากช่วยเพื่อนหนูรู้ไหมซึมเศร้าสมัยนี้มันรุนแรงมากขึ้นทุกวันอ่ะเออถ้าเราไม่คอยให้กำลังใจเพื่อนเพื่อนก็จะรู้สึกโดดเดี่ยวมากขึ้นทุกวัน แล้วซึมเศร้าสมัยนี้รุนแรงแบบยากที่จะรักษาได้เลย
แล้วแม่กับน้าพอจะช่วยอะไรได้บ้างไหมคะ
อืมได้สิเดี๋ยวแม่กับน้าจะลองคุยแบบกับพ่อแม่เขาดูลองติดต่อไปว่าแบบถ้าเราไปให้คำปรึกษาเขาจะโอเคไหมหรือแบบถ้าเขาอยากได้คำปรึกษาเดี๋ยวแม่ก็จะช่วยเต็มที่เลย
ใช่ น้าก็จะพร้อมช่วยพวกหนูเต็มที่เหมือนกัน น้าก็อยากจะเห็นเพื่อนหนูกลับมามีรอยยิ้มอีกครั้ง
ขอบคุณค่ะพวกหนูจะลองไปคุยกับเพื่อนให้ลองเปิดใจดูนะคะ
ดีมากเลยลูกอย่าลืมบอกเขานะว่าความรู้สึกของเขาอ่ะเป็นสิ่งที่สำคัญมากอย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือจากคนอื่น
ได้ค่ะแม่เดี๋ยวหนูจะไปลองคุยกับเขาดูนะคะ
น้าเชื่อนะว่าพวกหนูจะทำได้
แม่ก็เชื่อว่าพวกลูกๆทำได้เหมือนกันแล้วเพื่อนลูกจะต้องผ่านเรื่องนี้ไปได้แน่นอน
ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นั่นเพไหม
ใช่ เข้าไปหาเพื่อนดีกว่า ไป
เราขอนั่งด้วยนะ
ได้เลย นั่งเลยนั่งเลย พวกแกมีอะไรกันหรือเปล่า
ช่วงนี้แกเป็นอะไรหรือเปล่า เราเห็นแกเงียบๆมาหลายวันแล้ว เราเลยอยากตามแกไปดูที่บ้านอ่ะ
ก็ตามที่พวกแกเห็นน่ะ เราได้ยินเสียงพ่อแม่เธอทะเลาะกันทุกวันเลยอ่ะเสียงดังมากเราก็เลยเป็นห่วงเธออะ
แกไม่จำเป็นต้องเก็บเรื่องทั้งหมดไว้คนเดียวนะ พูดกับใครสักคนอาจช่วยแกได้
นั่นสิแต่เราจะทำอะไรได้พ่อแม่เราไม่เคยฟังเราเลยพูดไปเขาก็ไม่ฟังเลย
แต่เราเข้าใจว่ามันยากแต่แกไม่ได้อยู่คนเดียวนะแกรู้จักแม่เราใช่ไหม
แม่เธอที่ทำงานที่อนามัยใช่ไหม
ใช่แม่เราเป็นคนใจดีมากๆเลยนะยังไงแกลองเข้าไปปรึกษาคุยกับแม่เราดูไหมเธอจะช่วยแก้ปัญหาแกได้
แต่เราก็กลัวนะถ้าพ่อแม่เรารู้ว่าเราไปบอกคนอื่นเขาจะโกรธเรา
แต่เราเชื่อว่าแม่เราจะไม่ทำให้แกลำบากใจแม่เราเป็นคนนิสัยดีใจดีด้วย
พวกแกจะช่วยเราจริงๆใช่ไหม
แน่นอนเราเป็นเพื่อนกันนี่ แกไม่ได้ผ่านเรื่องนี้คนเดียวนะ
เราขอบคุณพวกแกมากนะ
แม่คะทำไมคะ เออนี่แพรคนที่หนูเคยเล่าให้ฟังค่ะ
ยินดีที่ได้เจอนะจ๊ะหนูแพรนั่งลงก่อนเลย หมอเคยเล่าให้น้าฟังนะว่าพ่อแม่ของหนูทะเลาะกันบ่อยและบางครั้งก็รุนแรงหนูอยากเล่าอะไรให้พวกน้าฟังบ้าง
ค่ะก็เขาก็ทะเลาะกันทุกวันขึ้นปากเสียงด้วยคำแรงๆค่ะ จนแบบว่าเราแทบหาเวลาที่ว่าสนุกด้วยกันไม่ได้เลยทำให้รู้สึกอึดอัดไม่อยากคุยกับใครค่ะช่วงหลัง
อืม หนูทำดีแล้วนะที่มาที่นี่ แบบหนูอยู่ในสถานการณ์แบบนี้มันไม่ง่ายเลยนะสำหรับอายุแค่นี้อะ แต่หนูต้องรู้ไว้เลยว่าในโลกเนี้ยหนูไม่ได้อยู่คนเดียวมีคนพร้อมช่วยหนูเสมอนะ
ใช่จ้ะเดี๋ยวน้าจะช่วยพูดคุยกับพ่อแม่ของหนูให้นะเพื่อให้พวกเขาเข้าใจว่าการทะเลาะกันมันส่งผลกระทบยังไงกับหนูบ้าง เราจะหาวิธีช่วยแก้ไขกันค่ะ
ๆแล้วหนูจะโดนพ่อแม่โกรธไหมคะเพราะว่าเอาเรื่องนี้มาบอกคนอื่น
อืมนะว่าไม่หรอกจ้ะพ่อแม่ของหนูอาจจะแบบไม่รู้การกระทำพวกเขาอะอาจจะส่งผลกระทบต่อหนูมากแค่ไหนพวกเราจะช่วยคุยกับเขาแบบดีๆอ่อนโยนให้พวกเขาเข้าใจและแบบคอยปรับให้หนูนะ
เห็นไหมแพรเขาพร้อมช่วยแกจริงๆ
ใช่เราจะอยู่เคียงข้างเธอนะแพร ขอบคุณทุกคนมากๆนะถ้าไม่มีทุกคนเราก็ไม่มีใครแล้วอ่ะ
อ้าวไม่นุกไปไหนกัน
อ๋อจะแวะมาเที่ยวที่บ้านเนี่ย
เข้ามาก่อนสิ
แล้วเทอร์โบอยู่ไหนอ่ะ
คุณมานี่ก่อนสิ มานั่งตรงนี้ก่อน
เออเหมือนน้องหมอกลูกแม่นะมาเล่าให้แม่ฟังว่าช่วงนี้อะน้องแพ้นไปโรงเรียนเงียบๆไม่ค่อยคุยกับใครข้าวก็แบบไม่ค่อยกินแล้วเหมือนแบบ เหมือนเก็บอะไรไว้ในใจแบบเยอะมากเหมือนแบบอาจจะเป็นซึมเศร้าได้เลยนะ
ฮะโรคซึมเศร้าเหรอคะ ฉันไม่คิดเลยว่าการกระทำของฉันกับ สามีของฉันจะทำให้ลูกเป็นปมในใจขนาดนี้
แล้วเราต้องเริ่มจากตรงไหนเหรอครับ
เออเริ่มจากการเปลี่ยนพฤติกรรมค่ะหรือว่าแบบใจเย็นๆกันมากขึ้นเปลี่ยนทั้งพฤติกรรมและคำพูด เราว่าอาจจะแบบช่วยลูกได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ
และอีกอย่างหนึงนะคะเราอยากจะแนะนำให้คุณทั้งสองคนนะคะไปพบจิตแพทย์ครอบครัวดูว่าแบบ ทำยังไงบ้างที่จะให้แพรกลับมารู้สึกปลอดภัยอีกครั้งหนึ่งกับการอยู่กับครอบครัวอะไรแบบนี้
ฉันพร้อมจะทำเพื่อลูกทุกอย่างค่ะ ขอแค่แพรกลับมาสดใสเหมือนเดิม
ผมก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงผมไม่อยากให้ลูกเป็นแบบนี้
พวกเราคิดว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะ พวกเราก็พร้อมที่จะสนับสนุนครอบครัวของพวกคุณ พวกเราก็อยากเห็นครอบครัวของพวกคุณกลับมามีความสุขอีกครั้งค่ะ
หนูรักแม่นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่เข้ามาช่วย ไม่เป็นไรเลยจ้าแพรไม่ต้องกังวลอะไรแล้วนะพ่อกับแม่เขารักหนูมากเลยนะ
ผมก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงเพราะว่าผมก็รักลูกมากครับ
สุขภาพจิตใจนะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้สุขภาพกาย การละเลยปัญหาด้านจิตใจนะคะ อาจจะนำไปสู่ผลกระทบที่รุนแรงได้ ซึ่งโรคซึมเศร้านะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งในปัญหาสุขภาพจิต ที่คนส่วนใหญ่มักจะมองข้ามหรือว่าขาดความรู้ความเข้าใจค่ะ โรคซึมเศร้าและก็เรื่องสุขภาพจิตนะคะ เป็นเรื่องที่ควรได้รับการใส่ใจและดูแลอย่างจริงจัง อย่าลังเลนะคะที่จะพูดคุยหรือขอความช่วยเหลือ เมื่อตัวเราเองหรือคนใกล้ตัวนะคะ ต้องการความช่วยเหลือค่ะ